อ่ะคุณผู้ชมเห็นเรือยังคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นเรือหรือยังอุ้ยดูรถไฟวิ่งอยู่โน่นโอ้โหโคตรเร็วเลย อ๋อโอ้โหวิ่งขึ้นเขาอย่างนั้นเลยเหรอ นี่ไงเรือยูเอ้ยโอ้โหผมวิ่งเดินบนเรือก็ได้เหรอ ลึกปะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ น้ำลึกปะ อ๋อไม่ลึกนี่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยลึกอ๋อ โอเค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 ไม่ใช่น้ำทะเลด้วยนะ โอเคครับก็ดูกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับไม่พ้นอีกโอ้โหแล้วมันโผล่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยววิดีโอนี้คือวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้เตรียมรถมาทั้งหมด5คันนะท่านผู้ชม เช่านะครับเช่า3นี่ครับก็ เหมือนเดิมครับไปวัดใกล้ที่ใกล้ที่สุดครับผมจะเอา1คันต่อ1ต้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับเสาเนาะ1คันต่อ1ต้น ไปกันเลยครับผม ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับวิดีโอนี้น่าจะได้ไปหน้างานกันนะครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อาจจะมีวาร์ปเดินทางกันบ้างนะครับผมเพื่อให้เวลามันไม่ยืดเยื้อเกินไปนะครับโอ้ฝั่งนู้นมีทางรถไฟครับโอ้โหเร็วจังวะ วิ่งอย่างเร็วเลย เอ้ยพี่หลบหน่อยดิพี่ หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ดึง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  ไป ไปครับไปข้างบนนั้นเป็นสะพานทางด่วนนะครับผมสะพานข้ามเมืองแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ แม่ข้างล่างก็ทำที่จอดรถโอ้โห ทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ทำแบบ ให้มันแบบว่าทุกตารางนิ้วของพื้นที่ดินเนี่ย ให้มัน โอ้ยจักอะไรวะ ก็คือทำให้ทุกตารางของดินน่ะให้มันมีประโยชน์นะครับผมประมาณนั้นนะครับ จะพูดก็พูดไม่เข้าใจ โอเค มาครับผม วันนี้ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราไปขับเครนกันเลยดีกว่า อันนี้เรายกขึ้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ เหลืออันนี้เหลืออันนี้ลอยเหลืออันนี้เลย ปึ๊บ แป๊บโอเคยืดออกไปเลยยืดออกไปเลยยืดออกไปเลย ยืดออกเอ๊บ นี่มันต้องมาตรงคนนี้แล้วก็คันสุดท้ายคันสุดท้ายโอเคครับผมคันสุดท้าย โอเคเดี๋ยวผมวาร์ปนะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งโหลดนานที่ไหนไปตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผม มาดูกัน นี่ จะจ่อแบบนี้เลยเครน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเดี๋ยวผมมานี้ก่อนนะ อุ้ยเสียงเรือว่ะ อันสุดท้ายก็จะเป็นใบพัดนะครับแต่ว่าใบพัดนี่ผมคิดว่าเราจะต้องมาเอาอีกอยู่แล้ว ใบพัดผมคิดว่าเราจะต้องมาเอาอีกครับ เพราะว่ากังหันลมมันใช้3ใบพัดใช่ไหมล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้นะโอ้โหอะไรเนี่ย โอเค ปึ๊บ แล้วก็มันจะมีอีกปะเนี่ย เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรของมันนะเฮ้ยไปดิ ปึ๊บอ่ะวางไหมติ้งไหม ติ้งไหม ยังไม่ติ้ง ติ้งแล้วโอ้โหเลยไปเยอะเลยอะท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสถานที่ หน้างานกันเลยแล้วกันนะครับโอ้โห เนี่ยเก็บภาพบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูดิ โอ้โหนี่เลยครับแม่หลายคันมากโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้างานเลยนะครับงานเร็วนะท่านผู้ชมงานเร็วเดี๋ยวไปหน้างานบึ๊บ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 เลย นะเดี๋ยวมาหน้างานเลยเดี๋ยวจอดเรียงกันเลยเรียงรายกันเลยนะ จอดเรียงรายกันเลยนะโอเคครับมา ผมจอดเรียงรายกันเลยนะโอเคตัด โอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับอ้าวแล้วคันนี้มึงมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยเอา แล้วหน้างานอยู่นู่นเอาแล้วมาอยู่อะไรข้างล่างนี้เฮ้ย แล้วบ้านเขาไปอยู่ไหนแล้วเอ้ยเอ้ามันมึนอะไรของมันเนี่ยโอ้โหแล้วบ้านเขาไปอยู่ไหนบ้านเขาไปอยู่ข้างบนมันไปอยู่ข้างล่าง งงปัดเลยผมงงปัดเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอเคครับไม่เป็นไรผมวิ่งขึ้นไปใหม่ก็ได้ผมทำทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วโอเคครับ โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเสีย โอ้หนักเหมือนกันนั่นเนี่ย นี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เข้าทางนี้เลยเข้าทางนี้เลย โอ้รถเยอะจัดรถเยอะจัดแม่ท่านผู้ชมรถอย่างเยอะโอเคของมาส่งแล้วครับแล้วทีนี้เราก็จะขับเคนในการยกขึ้นนะครับแล้วทำไมไม่ให้ยกขึ้นเลยวะทำไมต้องยกลงก่อนวะ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม่ให้ยกขึ้นเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วมันต้องเรียงไงมันต้องเรียงมันต้องวางก่อนมันอ๋อมันต้องเรียง มันต้องเรียงมันต้องเรียงโอเค ผมรู้แล้วผมรู้แล้วมันต้องเรียง ไม่ต้องห่วงครับเคนผมไปถึงทุกที่อ่ะ จะไกลขนาดไหนผมก็ไปถึงหมดอ่ะ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นสีเขียวให้วะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ย ปึ๊บโอเคมา กังหันลมครับกังหันลม ดูมุมมองนี้กันบ้างอุ้ยกระตุกชิบหายเลยมุมมองนี้ แสดงว่าบั๊กนะเนี่ย กระตุกขนาดนี้บั๊กนะเนี่ย แหมเฮ้ยมันเท่ากันเลยเหรอวะ กระตุกขนาดนี้น่าจะบั๊กครับผม ปึ๊บ โอเคเคนผมไปถึงหมดอะลูกพี่อยู่ไกลขนาดไหนก็ไปถึงอะ โอเคเอากดไม่ทันในบ้าเอ้ยเอากดไม่ทัน โอเค ได้ครับผมได้ครับ จืบเนี่ยเหมือนมันเท่ากันหมดเลยว่ะ ฮะ ทำไมวางไม่ได้อะ เอามันขึ้นสีเขียวแล้วก็เอาเลยดีเฮ้ย มันมึนอะไรของมันเนี่ย เอา เฮ้ย เอาคนดูมันเป็นอะไรเนี่ย เอามันมึน อะไรของมันวะโอ้ อะไรเนี่ย วางลงไปดิ มันบอกให้อะไรวะ ในการปลดล็อกออกตะขอ ต้องอยู่ใกล้กับพื้นมากขึ้น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูข้ามนะ โอเค ตัด เรื่องแค่นี้แม่มึงยังจะมาละเอียดถึงไหนเนี่ยไอ้แค่ ตะขอวางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห วางไปเถอะ อะไรครับเนี่ย โอเค มา โอเคครับ ผมจะยกขึ้นแล้วนะ ดูมีบันไดขึ้นด้วยท่านผู้ชม โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ มุมนี้บั๊กครับ กระตุก โอเค วางลงไปเลย บั๊กแน่นอนครับ กระตุกอย่างเงี้ย โอ้ ไกลมากท่านผู้ชม สูงมากๆเลย ผมคิดว่าน่าจะต้องได้ไปเอามาอีกอ่ะ คือแต่ว่าผมพอแล้วนะ ผมพอแค่นี้แล้วนะ ผมไม่เอาไปอีกแล้วนะ โอ้ อันนี้มันถึงแค่นี้ว่ะ ปึ๊บ โคตรสูง ยิ่งสูงยิ่งเสียวอ่ะ โคตรสูงเลยโคตรสูงเลย ปึ๊บเอาลงเอาลง กังหันลมนะครับผมกังหันลม โอเคท่านผู้ชม มองไม่เห็นเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยสูงมากอ่ะ เอ้ยเอ้ยสูงมาก สูงมากสูงมาก โอเคลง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 สูงจัดสูงจัด อือหือ เอาว่ะ โคตรสูงว่ะ ขึ้นแล้วครับลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ เอา โอเค โอเคดีนะผมเอามาด้วยเห็นไหม แม่เราจะต้องไปเอาใบพัดอีกปะเนี่ยไม่ต้องหรอกเนาะ อ่ะ ดีนะผมเอาไอ้ตัวนี้มาด้วยอ่ะ โอเคหย่อนลงครับ โอ้โคตรสุดท่านผู้ชม สูงจัดจัดท่านผู้ชมครับ สูงจัดจัดสูงมากๆ โอ้ยเอ้ย อือหือ โอ้ใครจะกล้าขึ้นวะ ฮะสุดแล้วเหรอยังไม่สุดไม่ใช่เหรอ ขึ้นได้อีก โอ้ยเสียงแอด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 เลยอะ เสียงแอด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 เลย โคตรสูง โอ้ดูเห็นรถเป็นอะไรก็ไม่รู้เงาดำๆอ่ะ มาเอาแล้วอันนั้นหายไปไหนวะเฮ้ย ฮะ อันเล็กๆที่หมุนหายไปไหนอ่ะ โอ้อยู่นู่น อ๋อมันน่าจะถูก reset โอเค มันน่าจะถูก reset ครับ แม่งใหญ่จริง ปึ๊บโอเคมันใหญ่มากๆ โอเคมันใหญ่มากๆมันใหญ่มากๆ มันใหญ่มากๆนี่ครับ โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะ กังหันใบพัดครับทีนี้ หรือว่ามันจะจบเลยวะมันจะจบหรือเปล่าอ๋อใบพัด3อุ้ยจบเลยนี่มาโอเคเอาให้จบเลยไปวางใบพัดอันเดียวก็พอแล้ว โอ้ยโอเค จบเรียบร้อยครับ พอแล้วครับผมพอแล้วนะ ผมพอแล้วนะ อืดใบพัดครับ จะได้ไปทำงานอื่น ใหญ่จัดสูงมาก โอ้โหนี่ครับ ตอนผมทำภาค3ก็แบบนี้เลยครับ โอเค โอ้ยหมุนเอาเฮ้ย อ๋อมันถูกทิ้งดิ่งลงนะครับผม อ๋อจะต้องไปเอาใบพัดอีกผมไม่เอาแล้วนะครับโอเคครับทุกคนเพราะฉะนั้น ตัด เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหดูดิ โอ้ดูนี่สิครับดูนี่สิครับ โอ้โหดูนี่สักก้อนโอ้โหแม่งขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้ โอ้โหดูนี่สิครับ แล้วไม่เห็นหมุนเลยอ่ะเขาบอกว่าให้เราเอารถออกนะครับ โอ้โหดูนี่สิครับเสร็จเรียบร้อยครับแม่ กังหันลมของเราเฮ้ย นี่ถอยไปถึงไหนวะเนี่ย โอเค ไปส่งงานครับส่งงานครับลุงส่งงานครับโอ้โหแม่งสูงจริง สูงจริงสูงจริงสวัสดีครับเจ๊เอ้ยเราทำงานเราเสร็จแล้วนี่มา
I'm really glad that your company.
โอเคครับเจ๊โอเคครับเสร็จแล้ว โคตรสูงกังหันลมมันแรกครับผม งานเจนี้เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับปลดล็อกเรียบร้อยครับเสียงเมื่อกี้ แม่โอเคเราก็ปลดล็อกไซส์ L ไปได้อีกหนึ่งภารกิจนะครับแล้วก็เหลือซ่อมแล้วก็เก็บเงินให้ครบ5 ล้านนะครับผมโอ้โห5 ล้านหรือ250,000วะ5 ล้านดิมาเถอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ